สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องน้องมิว channel นะคะ วันนี้แอดมิวก็มีแนวทางเอามาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อกรเซียนระยองนะคะ งวดที่ผ่านมานั้นของพ่อกรก็น่าเสียดายนะคะ คือเลขจับคู่ให้ไม่เข้านะคะก็แต่ก็ยังเข้าเลขวิ่งนะคะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในการ วิ่งนะคะชื่นชอบในเลขวิ่งก็สามารถตาม ของพ่อกรได้นะคะเพราะว่าเลขวิ่งของพ่อกรนั้นไม่เคยพลาดนะคะ แล้ววันนี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ พ่อกรก็จะมาแบ่งปันสูตรคำนวณ ทั้งบนล่างและก็เลข วิ่งให้อีกนะคะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะ โทรไปหาพ่อกรนะคะท่านผู้ชมโทรไปหาพ่อกร นำเอาแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะแอดก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากช่องน้องมิว channel นะคะเดี๋ยวเราโทรไปหาพ่อกรกันเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อกร
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะช่องน้องมิว channel ค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับเช่นกันครับ
ค่ะวันนี้ก็จะมาขอแนวทางอีกค่ะ
โอเคงวดที่แล้วเข้าตัววิ่งเนาะ
เข้าตัววิ่งค่ะของพ่อเข้าตัววิ่งค่ะ
งวดนี้ก็ตัววิ่งน่าจะโอเค
ค่ะ
บนครับวิ่ง6กับ8ครับผม
บน วิ่ง
วิ่ง6กับ8
6 กับ 8นะคะ
ครับผมจับคู่ครับจับคู่
ค่ะ
เอาละครับ57 58 59
5 7 5 8 5 9ค่ะ
ครับผม67 68 69
6 7 6 8 6 9ค่ะ
แล้วก็56 57เอ้ยไม่ใช่ฮะโทษที86 87 89
8 6 8 7 8 9
ครับผม หลักหน่วยให้เน้น8นะครับ
หลักหน่วยให้เน้น8นะคะ
หลักหน่วยให้เน้น 8ทีนี้ล่างครับผม
ค่ะ ค่ะล่างค่ะ
ล่างวิ่ง9กับ0ครับ
ล่างวิ่ง วิ่ง
9กับ0
9กับ0ค่ะ
ครับผมจับคู่
ค่ะ
04 05 06
04 05 06ค่ะ
94 95 96
94 95 96ค่ะ
เน้น95และ96
เน้น95และ96สำหรับเลขล่างนะคะ
ครับผมครับผม งวดนี้พ่อกรมั่นใจ 100% ครับผม
วันนี้พ่อกรมั่นใจ 100% เนาะ
ครับ 100% ครับผม
ค่ะ
หลักร้อยหาเอานะหลักร้อยหาเอา
ค่ะหลักร้อยก็หาเอาเองเนาะชอบตัวไหนก็จับมาใส่เลย
หาเอาเองแล้วแต่ชอบแล้วครับแต่ว่าจับคู่ให้ก็งวดนี้มั่นใจแล้วครับเพราะว่า7
ค่ะ
8 9หลักหน่วยพ่อกรงวดนี้มันชนไหลสูตรเหลือเกิน
ค่ะ7 8 9
โอเค ชนไหลสูตรเหลือเกินแต่ให้เด่น8แต่ว่าชอบตัวไหนก็เลือกเอา
ค่ะ ค่ะ
ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม
ค่ะ โอ้
ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่าน ติดตามมิว channel งวดนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อนนะครับ959เน้นไว้เลย
95 96
นะครับผม เพราะว่าเป็น2ตัวล่างไง
ค่ะสองตัวล่าง
มันจะได้ รางวัลง่ายๆเพราะว่า3ตัวบนมันต้องโดนรางวัลที่1แหละมันถึงจะรับได้
ค่ะใช่ใช่ค่ะพ่อ ก็ให้ไปหาซื้อ
โอเคแต่ว่าก็มีสิทธิ์นะฮะ3ตัวล่างก็เลข
ค่ะ
สวยๆอยู่ซื้อรัฐบาลกันไว้
ค่ะซื้อรัฐบาลไว้ได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับแล้วก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านติดตามมิว channel ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไป
ค่ะ
เพราะว่าจะได้มีโชคมีลาภแล้วก็บอกต่อกันไป
ค่ะ
นะพอก่อนก็ตั้งใจทำเหลือเกินโอ้ยผิดมาหลายงวดแล้ว ก็เลขวิ่งไม่ผิดหวังนะครับทั้งบนทั้งล่างงวดนี้
ค่ะ เลขวิ่งไม่ผิดหวังเพราะเข้ามาตลอดเลขเนาะ
นะ ก็ไป เลือก ใช่ใช่
ถ้าใครชอบเลขวิ่งก็ตามสูตรของพ่อกรได้เลขวิ่ง
งวดนี้ เลขวิ่งนี่พ่อกรชอบมากที่สุดคือ9ล่างครับผม
ก้าวล่างนะคะที่พ่อกรชอบมาก
ถ้าใครชอบสายวิ่งก็เน้น9เลย
นะ เน้นเก้า
9บน 9ล่างก็ได้ฮะ9บน9ล่างก็ได้
โอ้ถ้าก้าวบนก้าวล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
ได้แต่ว่าบนให้เน้น6กับ8แต่ว่า9ก็มีสิทธิ์มานะครับงวดนี้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เพราะว่าสูตรนี้จริงๆแล้วมันสูตรบนล่าง
โอ้ค่ะ
นะ9 เนี่ย
ค่ะ
มันเข้ามันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ก็ขอให้ FC นำไปใช้กันนะเลือกใช้กัน
ค่ะ
นะพอก่อนก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีปังๆกันทุกคนเลยครับงวดวันที่1
ค่ะ
เม.ย. 2565 นี้ที่จะถึง ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกคนเลยช่วยกันดูแลสุขภาพกันไปไหนมาไหนป้องกันตอนนี้ระบาดกันยิ่งกว่าระบาดเนี่ยมันหลายบาทเลยครับผม
เป็นกันเต็มเลยเนาะพ่อเนาะตอนนี้
ก็ดูแลตัวเองกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่ป้องกันกันยากมากแล้วก็ นะมันมากันหลายทิศหลายทางแล้วเกิน
แบบมาแบบไม่รู้ตัวเนาะพ่อ
ป้องกันยาก ไม่รู้สึกตัวฮะเพราะว่าเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็ดูแลตัวเองมันก็แค่ไข้หวัดเรานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าเชื้อมันแรงขึ้นตอนนั้นเองเราก็ป้องกัน
ค่ะ
นะดูแล ไม่ใช่ตัวเราเองคนในครอบครัวด้วยตัวเราเป็นผู้นำเนี่ยออกไปไหนมาไหนก็ป้องกันแล้วก่อนถึงเข้าบ้านนี่ก็ซื้อเจลติดบ้านไว้แอลกอฮอล์บ้างอะไรบ้างแล้วก็ยืนผึ่งลมสักพักให้ลมมันโกรกเพราะว่ามาถึงเข้าบ้านเลยผมว่าไม่ดีนะฮะให้ยืนอยู่ข้างนอกสักแป๊บนึงเช็ดมือเช็ดไม้แอลกอฮอล์อะไรสัก
ค่ะ ค่ะ เนาะ ทำความสะอาดเนาะ
นะมันก็จะปลอดภัย
ค่ะ
แล้วแมสก็ใส่ออกไปข้างนอกกลับมาปุ๊บแมสถอดทิ้งเลยแล้วก็ล้างมือล้างอะไรแล้วก็ค่อยเข้าบ้านนะมันก็จะปลอดภัยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับพ่อกรครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพ่อกรคะเดี๋ยวหนูจะทวนตัวเลขของพ่อกร
ครับ ครับ
เนาะแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับครับได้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 
ตัวเลขเนาะ งวดวันที่1 เมษายนนะคะสำหรับสูตรคำนวณของพ่อกรเซียนระยองนะคะบนวิ่ง8 กับวิ่ง6กับ8นะคะจับคู่ให้มี57
ครับ ครับ
58 59นะคะแล้วก็
ครับครับ
67 68 69นะคะ
ครับครับ
86 87 89
ครับ
แล้วก็ล่างวิ่ง0 0กับ9นะคะแต่ 9 ก็มีสิทธิ์มาบนล่างเนาะพ่อเนาะ
อ่า ครับครับ ครับครับครับ
จับคู่ให้มี6ชุดนะคะสำหรับเลขล่างมี04 05 06 94 95 96พ่อกรก็เน้นนะคะเน้นให้2ชุดนะสำหรับเลขล่างนะคะ95กับ96 ให้กับท่านผู้ชม
ครับ ครับครับ อ่
ไปซื้อ
ลืมบอกไปนิดนึงเลขล่างให้ถ้าจะกลับตัวกลับตัวล่างนะครับบนไม่ต้องกลับครับ
ค่ะบนปักหลักเลยนะพ่อเนาะ
บนปักหลักเลยล่างก็จริงๆก็ปักหลักฮะแต่ว่า
ปัก
มันอาจจะกลับตัวได้แต่จริงๆแล้วก็ล่างเนี่ยหลักหน่วยมันก็4 5 6โอเคอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าจะนั่นก็กลับตัวเฉพาะล่างแต่บนนี่พอกรคิดว่าไม่ต้องกลับ
เป็นสูตรปักหลักเลยบนเนาะ
สูตรปักหลักเลยนะฮะก็ขอให้
บนปักหลักเลยนะคะ
FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับงวดนี้
ค่ะ
ครับใครติดตามมิว channel ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คนไหนไม่กดไม่ถูกเลขนะครับผม
<laughs> พ่อกรบอกแล้วนะคะไม่กดไลค์กดแชร์ไม่ถูกเลขนะคะ
เอาอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นเลยฮะคนไหนกดให้โดนทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ
ช่วยกันแชร์ต่อไปก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับจากพ่อกรครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพ่อกรสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ